มาเลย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  มาเลยมาเลย ไหนไหนไหนมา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 
มาถึงก็เล่นเกมเลยนะ ไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน
สวัสดีครับแม่
สอบวันสุดท้ายรู้สึกจะร่าเริงเป็นพิเศษเลยนะ
โถแม่ก็ปิดเทอมทั้งทีแม่ก็กะไว้ว่าจะนอนตื่นสักเที่ยง
น้อยๆหน่อยนะ
แม็กเนี่ยนะกะไว้ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเอาให้มันเต็มที่ไปเลยให้สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมานาน
แผนเยอะจังเลยนะสอบวันสุดท้ายเนี่ยมีอะไรเล่าให้แม่ฟังบ้าง
ไม่ตกสักตัวครับผ่านหมดแน่นอนระดับนี้แล้ว
แต่คาบเส้นใช่ไหมล่ะเหมือนเดิม เออ แม็ก วันนี้แม่มีไก่ทอดกับไข่น้ำอยากกินอะไรอีกไหม แม็ก
แม่ แม็กไม่อยากอยู่วัดเลยอะครับ ไปกลับบ้านเถอะ
ไม่ต้องเลยลูกแค่2 อาทิตย์เองแป๊บเดียวนะเดี๋ยวแม่มารับกลับ
แม่ขออยู่บ้านกับแม่ได้ไหมอะนะครับสัญญาเลยก็ได้ว่าจะไม่เล่นเกมเลย แล้วก็จะช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยนะครับ
อยู่วัดเนี่ยดีนะแม่ว่ามันเงียบสงบดีลูก
โห แม่ก็ดูวัดสิครับเก่าขนาดเนี้ย ต้องมีผีแน่เลยอ่ะ แถมยังต้องนอนมุ้งอีกอึดอัดจะตาย แอร์ก็ไม่มีคอมก็ไม่มีให้เล่น แล้วแม่ดูนี่ครับ สัญญาณโทรศัพท์มือถือมีแค่ขีดเดียวเองอะฮะ ยังจะถูกส่งไปอยู่บนดาวอังคารเลยอะ
ก็แบบนี้แม่ถึงได้พาหนูมาอยู่นี่ไปลูก
ไม่เอาอะครับ
ไปลุงรอนานแล้วไปกราบลุงกันดีกว่าไปลูกไปเร็ว
เจริญพรโยม เป็นไงบ้าง ช่วงนี้สบายดีไหม
ไม่สบายเลยเจ้าค่ะ มีแต่ปัญหาทั้งที่บ้านที่ทำงาน โยมไม่มีความสุขเลยเจ้าค่ะ
ทำไมโยมไม่ทำให้สนุกกับการแก้ปัญหาล่ะ?